โอ
ว้าว
้
คุณ
ทะลุป่าออกมาก็คือเป็นภูเขาสวยมากเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูแบบมันเป็นยังไง <laughs> มันเป็นแบบอธิบายไม่ถูกครับพาน
ชัวร์
ว้าว
มาดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่ หน้าตาน่าทานไหมอ่ะ
โอ้โห
นี่คุณหน้าตาน่าทานไหมคะ
<laughs> น่าทานครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ เข้าสู่ช่องรถคันเดียวเที่ยวทั่วไทยค่ะ
ก็ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราออกมาเนาะจากถ้ำสายรุ้งนะครับผมเราก็มานั่งพักเหนื่อยนะแล้วก็นั่งกินน้ำนะครับผมตอนนี้เราจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านเนาะสาวพันเนาะ
ค่ะ
ก็วันนี้เราจะพาสาวพันไปนอนเต็นท์นะครับสบายๆหน่อย
<laughs>
<laughs> ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันครับตอนนี้เปียกี่โมงแล้วครับสาวพัน
ไม่มีนาฬิกา
อยากได้ไหม
อยากได้
<laughs> ดูให้หน่อยครับกี่โมงแล้ว
15:44 นาทีค่ะ
อ๋อเหลืออีกประมาณ10นาทีก็จะ4โมงเย็นแล้วนะสาวพันนะเพื่อเราไปถึงก็5โมงทันอยู่เนาะ
ค่ะ
ก็คือเราต้องซื้อกับข้าวไปด้วยนะก็คือเรามีผักแล้วครับแล้วก็มีฟักทองมีลูกฟักเนาะเหลือแค่เนื้อไก่หรือไม่ก็เนื้อหมู
ได้ค่ะ
โอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางกันครับผม
ไปค่ะ
จุดที่เราจอดรถนะผมก็จะเป็นศาลานะครับเป็นศาลาไม้ดับหลังใหญ่มากนะครับผมนี่บรรยากาศตรงนี้นะครับดีมากๆครับมีภูเขานะครับล้อมรอบเลยครับด้านหน้าก็จะมีสวนข้าวโพดนะครับผมขนาดเรามาในช่วงฤดูแล้งเนาะสาววันเนาะที่นี่ยังเขียวชอุ่มชุ่มชื้นมากๆเลยครับถ้ามาในช่วงฤดูฝนสาวบัวพันธุ์ว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ
ใช่ค่ะ นั่นนะสิเนาะ ถ้าเรามีภาพมุมสูงก็คงแบบอลังการมากเนาะคุณ
เนาะสาวพันธุ์เนาะไม่เป็นไรเดี๋ยวฤดูฝนฤดูหน้าเดี๋ยวเราค่อยเอาโดรนมาบินตอนนี้ขอเก็บเงินก่อน
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ว่าจะโดนไหม
<laughs>
<laughs> ไปเดินทางกันครับผม
ไปค่ะ
เรากำลังเดินทางออกจากอำเภอภูผาม่านนะครับ อีกประมาณ 24 กิโลเมตรนะครับ เราก็จะถึงอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับผม
อุทยานแห่งชาติ
20 กว่ากิโลก็ถือว่าไม่ไกลเนาะสวานเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เวลา 4:50 นาทีนะครับ 4 โมงเย็นแล้วครับเหลืออีก 10 นาทีก็ถึง
อืม
5 โมงแล้วนะ เราน่าจะถึงเร็วอยู่สาวพันน่าจะยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ขับมาถึงทางเข้าแล้วครับสาวบัวพาน
มีรถอ้อยด้วยคุณ
นี่ อุทยานแห่งชาติภูผาม่านครับ ขับรถเข้าไปอีกประมาณ 5 กิโลเมตรครับผม เดี๋ยวเรามาเสียค่าเข้ากันก่อนครับ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับ
ไปเที่ยวหรือไปกางเต็นท์ครับ
ไปกางเต็นท์ค่ะ
ไปกางเต็นท์ครับ
กางเต็นท์ลงทะเบียนตรงไหนครับ
ค่าเข้ากี่บาทครับผม
ค่าเข้าก็คนละ20 บาทรถคันละ30
คน
บาทครับ
อ๋อแล้วก็ค่ากางเต็นท์ล่ะครับ
ค่ากางเต็นท์จ่ายที่
จ่ายด้านในใช่ไหมครับ
ครับที่ทำการครับ
อ๋อครับ ก็ค่าเข้าคนละ20 บาทนะครับผมแล้วก็ค่ารถ30 บาทครับ เข้าไปอีกประมาณกี่กิโลครับ
5 กิโลครับ
5 กิโล เรามานอนที่อุทยานนะครับผมเราก็ไม่ลืมที่จะมา
นำเต็นท์มาเองใช่ไหมครับหรือ
เก็บ นะครับผมนี่เก็บตราประทับนะครับ
นำเต็นท์มาเอง ถ้าไม่อยากกางเต็นท์เนาะก็นอนเป็นห้องพักก็ได้ค่ะ เป็นบ้านพัก จะมีนี่ค่ะ เหมาะสำหรับอันนี้ 2 ท่านใช่ค่ะราคาก็ 500
2 ท่าน คืนละ 500 อ๋อ
อันนี้6ท่านเนาะ
อ๋อมาเป็นครอบครัว
3 ห้องนอน2ห้องน้ำ
โอ้โฮ
ก็1,800แล้วแต่จะเลือกเนี่ยค่ะ
อืม โอเค โอเคครับผมไปเดี๋ยวเรากางเต็นท์เนาะณวันนี้
ค่ะ
ไปอีก5 กิโลเมตรครับ
ไม่ไกล5 กิโลวิ่งไหมคุณ ออกกำลังกาย
<chuckles> เดี๋ยวผมไปรอคุณอยู่นู่นนะ
<laughs>
<chuckles> เส้นทางจากจุดตรวจนะครับผมตรงป้อมยามเข้ามาก็เป็นเส้นทางที่ดีนะครับผมไม่มีหลุมไม่มีอะไรนะ แล้วก็ไม่สูงมากครับ โอ้โห
ว้าว คุณ
ทะลุป่าออกมาก็คือเป็นภูเขาสวยมากเนาะ
ใช่ค่ะ
ดูแบบมันเป็นยังไง <laughs> มันเป็นแบบอธิบายไม่ถูกครับคุณพาน
สวยมาก
มันเป็นรูปทรงที่แปลกหูแปลกตานะครับ
เราหลุดมาจากอีกโลกนึงใช่ไหมคุณ
เนาะ ตรงนี้กับคลิปที่แล้วเนาะ ตรงภูผาม่านนะครับผมตรงนั้นก็ เป็นภูเขาล้อมๆเหมือนกันแต่ไม่สูงตรงนี้จะสูงกว่านะครับ เป็นภูเขาภูผาเลยเนาะเป็นหน้าผาสูงเลยครับ
ใช่ เป็นภูเขาหินปูนที่สวยมากค่ะ
ผมว่าถ้ำอยู่เนี่ยน่าจะหลายร้อยถ้ำแหละเนาะ
เนอะน่าจะเยอะมากเลยค่ะคุณ
แต่มันอยู่ในเขตอุทยานไงเลยแบบไม่มีใครเข้าไปสำรวจอย่างเงี้ยครับ
ถึงแล้วเหรอคะคุณ
ถึงแล้วครับผมนี่ป้ายอุทยานแห่งชาติครับ
ว้าว
ตรงข้างในนะครับจะมีหมู่บ้านนะสาวพานเนี่ย
หืม
ชื่อว่าหมู่บ้านซำผักหนามครับนี่ไงนี่
ว้าว
ก็น่าจะเป็นหมู่บ้านที่มาตั้งแบบรกรากนานแล้วไง แล้วเขามาสร้างอุทยานขึ้นทีหลังอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ครับผม เห็นพี่เจ้าหน้าที่บอกว่า มีนักท่องเที่ยวมาอยู่เนาะแต่ไม่เยอะนะครับวันนี้
ใช่ค่ะ
เพราะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ
แต่เมื่อวานน่ะเยอะ
เมื่อวานวันเสาร์เนาะ
ใช่ค่ะ
อุ๊ยนี่ไงมีเพื่อนอยู่
<chuckles> เห็นไอ้ที่ลงชื่อน่ะสองกลุ่มนะคุณ
<laughs> วันนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อโอ้โฮวิวสวยครับ
อืม
เราจุดไหนดีเนาะ
นั่นน่ะสิ เราต้องไปแจ้งเจ้าหน้าที่ก่อนเนาะ
ตอนนี้นะครับเราก็มาถึงลานกางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติภูผาม่านแล้วครับก็ค่ากางเต็นท์นะครับคนละ30บาทนะครับรวมทั้งหมด ก็ตกอยู่ที่130บาทต่อ2คนนะครับผมก็ถือว่าไม่แพงนะครับนี่เราจะมองเห็นวิวข้างหลังครับ ตรงนี้เป็นภูเขาที่สวยมากนะครับ แล้วก็ใบไม้เนาะเป็นใบของกอไผ่นะครับผมกำลังจะเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลแล้วนะ พรุ่งนี้เช้าพระอาทิตย์ก็จะขึ้นฝั่งนู้นนะครับ วันนี้ก็ถือว่ามีคนมากางเต็นท์เยอะอยู่นะ ฝั่งนู้นก็ รถ 5 คัน 6 คันนะครับ
อืม
ฝั่งนู้นจะมีรถบ้านด้วยนะ
อืม
เรากางเต็นท์ตรงนี้ไหมลานฮอนี่เสาพานนี่
โอ้โห
มันจะได้เรียบเนียนเลยนะ
<laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรอคุณ เขาให้กางไหม
ให้กาง
<laughs> อยู่ตรงลานฮอนั่นนะ
ใช่ กางหมดแหละ แต่ตรงเนี้ยคือเขาไม่ให้จอดรถ แบบจอดนอน เพราะว่าให้มาจอดลงของได้ครับผมแล้วพอลงของเสร็จเราก็ไปจอดข้างหลังนู่นนะครับ
ได้ค่ะ
ไป เรามากางเต็นท์ก่อนเนาะ กางเต็นท์เอาบรรยากาศ ภูเขาก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินก่อนนะครับ
ค่ะ คุณอ่าน
ครับ
คุณเอาอะไรมาทำสมอบก
<laughs> โอ้ยอันนี้คือ
เอ้ยทำไมคุ้นๆจังเลยเนี่ย
เป็นซี่รถมอเตอร์ไซค์
<laughs>
<laughs> มันเหมือนสมอบกเราไงมันแข็งแข็งแต่มันแข็งกว่านะเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูครับ
อ๋อ แข็งแรงกว่าใช่ไหมคุณ
ใช่แข็งแรงกว่า ไหนเนาะ โอ้น่าจะหายไปแล้วล่ะเสาพาน
โอ้โห
สมอบกที่เขาแถมมาให้นะมัน
มันอันเล็กๆบางๆบางใช่ไหมคะ
เล็ก มันเท่านี้แหละแต่มันบางกว่านี้ไง แต่นี้มันจะแข็งกว่าครับเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นค้อนพิเศษนะเนี่ย
<laughs>
คือขับรถมาแล้วไปขออ้อยของชาวบ้านเพื่อนกำลังตัดอ้อยอยู่เพื่อนก็ใจดีให้มาลำหนึ่ง <laughs> ก็เอามากินครับเอามาตอกด้วยนั่นเนี่ย เราก็กางเต็นท์นะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงเย็นแล้วสาวพัน รีบทำกับข้าวนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมันจะมืดค่ำซะก่อนนะครับ วันนี้เรามีเมนูอะไรครับสาวพันครับ
กับผู้พันจะแกงเนี่ยค่ะแกงฟัก
อ๋อแกงฟักใส่กระดูกหมู
ค่ะ
นี
ผัก่ เราถือมาจนจะไม่ได้กินแล้วนะคุณ
<laughs> ผักก็คือผักปลูกเองนะครับผมเอามาจากภูพานเลยนะ
ใช่
จนเหี่ยวหมดแล้วเนาะสาวภูพานเนาะ
<laughs> ได้เลือกเอาแล้วคุณ
<laughs>
ดูสิ
นี่
เสียดาย
ครับแสงก็กำลังจะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวตอนเช้าเนาะเดี๋ยวเรามาดริฟกาแฟแล้วก็ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะพระอาทิตย์นะครับผมจะขึ้นฝั่งด้านนี้นะครับผม แล้วก็ กางเต็นท์นะครับผมแล้วก็เตรียมโต๊ะเตรียมของนะครับเพื่อที่จะทำกับข้าวนะครับ ผมก็ได้อุ่นข้าวเย็นไว้นะครับลืมหมักข้าวไว้เนาะสาวบัวพาน
ใช่ค่ะ <laughs>
<laughs> ข้าวเย็น2 วันแล้วยังกินไม่หมดนะครับ ตอนนี้สาวผู้พันก็ สับ ลูกฟักไปที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็มีกระดูกหมูนะครับตอนนี้กำลังตำเครื่องแกงครับ ในครกมีอะไรบ้างครับสาวผู้พัน
มีตะไคร้ค่ะแล้วก็มีพริกค่ะ
อ๋อ ของเรารู้สึกว่าจะเยอะมากนะ
<chuckles>
<laughs> ตอนนี้ตั้งหม้อไปที่เรียบร้อยครับ อ๋อแล้วก็ใส่เครื่องตำเราลงไปเนาะ
ใช่ค่ะแล้วเราจะคั่วหมูก่อนค่ะให้สุกก่อนค่ะ เราถึงจะ ปรุงรส
อากาศเย็นสบายเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ถือกับหนาวมากนะครับ
ไม่ร้อนไม่หนาว เย็นๆดีอยู่ค่ะ
โห หมูสุกหรือยังครับสาวผู้พัน
หมูสุกแล้วค่ะนี่ หมูสุกแล้วเราก็จะ เติมน้ำลงไปสักหน่อยนึง หมดขวดเลย พอน้ำเดือดแล้วเราก็จะเอาฟักลงนี่ค่ะมีฟักแล้วก็มะเขือ แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำปลาร้าน้ำปลา แล้วก็ ผงนัว แล้วก็นี่เลยขาดไม่ได้ค่ะตัวนี้จะทำให้กลิ่นแกงเราหอมค่ะก็คือนี่ข้าวคั่วนี่ ตบท้ายด้วย ผัก ชัว
ว้าว
มาดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่หน้าตาน่าทานไหมอ่ะ
โอ้โห
นี่คุณหน้าตาน่าทานไหมคะ
<laughs> น่าทานครับผม แกงผักนะครับ <laughs>
ถูกใจคุณหรือเปล่าวันนี้น่ะ
ใช่ถูกใจเลยครับผม
<chuckles> เนี่ยพร้อมรับประทานแล้วค่ะเรียบร้อย
สุดยอดครับ หนาวเนาะเริ่มหนาวนะสาวพันนะ
หอมไหม ใช่ไหม
วันนี้มีเพื่อนนะครับผมนี่ <laughs> เชื่อไหมมาครั้งก่อนปีที่แล้วนะครับผมก็ตัวนี้แหละที่มานอนเฝ้าเราหมดคืนนะตื่นเช้ามาก็ยังเฝ้าเราอยู่นะสาวพันตัวนี้นะ
<chuckles> ใช่
จำได้ใช่ไหมที่มาเฝ้าเนี่ย
<chuckles>
เพราะมีหลายเต็นท์เอ้ยสาวพันข้างๆนะ
อุ๊ย อันนี้มาจากไหนเนี่ย นี่มาใหม่นะไม่เคยเห็นเนาะ
คือ มีหลายเต็นท์มากๆนะแต่ก็มาเฝ้าเต็นท์เราสาวพันเรายังไม่ได้ให้อะไรกินเลยนะ
ใช่ <chuckles>
<laughs> สงสัยจะจำได้ว่ามาครั้งก่อนให้แบบให้ของกินนะครับผม นู่นไปกินข้างล่างนู่นข้างล่างเต็นท์เป็น10หลังเลย
เยอะมากเลยนะคนน่ะทำไมไม่ไปอ่ะ
เพราะว่าตรงแถวเรานี่คือไม่มีเต็นท์เลยนะมีแต่เต็นท์อุทยานที่กางไว้เฉยๆนะครับผมแต่คนที่มาตั้งแคมป์กางเต็นท์อยู่ข้างล่างนู้นนะครับเพราะว่าโซนนู้นจะใกล้ห้องน้ำนะครับ ไปสาวพัน ตักใส่ถ้วยจานกินข้าวครับผม
ค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ
ครับผม <coughs> คันคอ
<laughs> ชิมก่อนนะ
มาทานข้าวด้วยกันนะครับ วันนี้ก็จะมีแกงหมูใส่ฟัก นะครับผม แล้วก็นี่ อันนี้เป็น ตำตะไคร้นะครับผมที่เห็นในตลาดนะครับ เห็นแล้วมันเปรี้ยวปากนะ ก็เลยแบบ กลืนน้ำลายอย่างนี้ครับ ก็เลย ซื้อมาชุดหนึ่ง50 บาทนะครับผม
50 บาทเต็มกระปุกเนาะ
<chuckles>
ได้เยอะมากเลยนะ
ครับเดี๋ยวขอชิมก่อนนะ คือแม่ค้าบอกว่า กินไม่หมดก็ใส่กระปุก แล้วก็ แช่ไว้ในกล่องโฟมได้หลายวันนะครับผม
แซ่บไหมคุณ <laughs>
อร่อยมาก นัวเตาพาน
อืม
อร่อยครับ ไม่อยากหยุดเลยนะทีนี้ <chuckles>
<laughs> กินเลยค่ะคุณ
มาเดี๋ยวขอชิมแกงสบู่พานะครับผม
เรานั่งผิดทางหรือเปล่า ซ้ายกับขวา
ผมเคยซ้ายเนาะสาวานเคยขวา
<laughs>
อร่อยครับสาวาน อากาศหนาวๆนะครับ กิน แกง
แกงร้อนๆ
อุ่นๆร้อนๆ
<laughs> มาครั้งไหนก็ประทับใจครั้งนั้น
ใช่ครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนาะ ค่อยมาชมวิวตอนเช้านะครับ เพราะว่า วันนี้เรามาถึงค่ำนะครับผม ยังไม่เห็นวิวเท่าไหร่นะ เผื่อกางเต็นท์เสร็จก็ พระอาทิตย์หมดแล้ว หมดแสงแล้วนะครับผม
ใช่ค่ะ <chuckles>
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดริฟกาแฟด้วยกันเนาะ สวัสดีในตอนเช้าๆนะครับ เช้านี้นะครับเราก็ได้ ย้ายรถนะผมแล้วก็เก็บเต็นท์นะเพราะว่าแดดออกเร็วมากนะครับผม เราก็ย้ายมาทำกับข้าวนะครับกันตรงนี้ครับ นี่ ตรงนี้ก็จะมีร่มไม้นะครับให้เราได้หลบแดดนะครับผม รถก็สามารถจอดตรงนี้ได้นะครับผม ถ้าเรามากางเต็นท์ตรงนี้ก็คือแบบนอนสายๆตื่นสายๆก็ได้เนาะเพราะว่ามันมีร่มไม้ครับ อากาศเย็นครับตื่นมาประมาณ 15-16 องศานะครับ สาวภูพานก็ลุกมานึ่งข้าวนะผมแล้วก็ทำกับข้าวแต่เช้านะครับผมไปอาบน้ำมากำลังแต่งตัวเนาะสาวภูพานเนาะ
ค่ะ
อากาศดีมากเนาะสาวภูพานเนาะ
สวัสดีค่ะ
นี่ครับกับข้าวเช้าเราก็โอ้ ทอดไก่นะครับผมแล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆนะครับนี่ เอาทำไมเป็นเงี้ยสาวภูพาน นี่ครับ ข้าวเหนียวร้อนๆเลยครับ เพิ่งนึ่งเสร็จเมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะตั้ง กาแฟนะครับผมเดี๋ยวเรามาดริฟกาแฟไปด้วย กินข้าวไปด้วยชมบรรยากาศไปด้วยครับ ก็คือเช้านี้เนาะ นักท่องเที่ยวที่มากางเต็นท์นะครับพร้อมกันคือเขากลับ ไปหมดแล้วนะครับผม เราก็คือค่อยๆทำแบบเนาะเราไม่ได้รีบนะครับผมเราก็เลยอยู่ทีหลังเพื่อนนะ เนี่ยโซนนี้เหมาะกับการมากางเต็นท์นะผมว่านะครับ มันร่มรื่นดีครับในตอนเย็นเนาะช่วงตอนบ่ายตอนเที่ยงนะครับผมก็ น่าจะร่มนะครับผมตรงเนี้ย เดี๋ยวมาครั้งหน้าต้องมากางเต็นท์อยู่นี่ครับ มาครับผมเช้านี้ก่อนออกเดินทางนะครับเรามาดริฟกาแฟนะครับผม บรรยากาศเย็นๆแบบนี้เนาะกินกาแฟอุ่นเนาะสาวพันเนาะ
ค่ะ
น่าจะเข้ากันมากๆนะครับ
เยอะๆเลยค่ะคุณ
มาสาวพันเราก็กินข้าว ไปพร้อมๆกันเลยครับ เดี๋ยวผมจะชงเป็น 2 in 1 ให้สาวพันก่อนนะครับผม
อันนี้เจียวบอง <laughs> อันนี้ซื้อมากระปุกละ10 บาทค่ะ
ผมไปไหนเนี่ยผมเห็นทุกจังหวัดเลยครับแจ่วบอง <laughs> แบบยี่ห้อนี้ครับ
ที่มันเป็น
หรือว่ามันเป็นอันนั้นเขาหรือเปล่ามันเป็นสติกเกอร์ติดแบบ ติดกระปุกเขาหรือเปล่าเนาะอาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้หรือเปล่าสาวพัน
น่าจะใช่เนาะ
แบบสติกเกอร์ติดกระปุก แบบเนี้ยเขาส่งขายทั่วประเทศอย่างเงี้ย
ใช่ไหม <laughs> เฉพาะสติกเกอร์เหรอคุณ
น่าก็กระปุกเนี้ยค่ะจะส่งขายทั่วประเทศไงครับ
อ๋อ
แต่เราไปจังหวัดไหนก็เห็นนะ <laughs> เห็นเจียวบองที่ติดสติกเกอร์แบบนี้นะผมอ่ะ
ใช่
กลิ่นหอมมากนะครับผม มาสาวพัน ชนหน่อยครับผม
อื้อหือชื่นใจค่ะ อืม
อากาศเย็นๆนี้เข้ากันมากนะครับผม
ตรงนู้นคุณมีนักท่องเที่ยวมาอีกแล้ว
พอสองพันยังไม่ได้คนนะคนแล้วเหรอ
คนแล้วค่ะ
นักท่องเที่ยวก็จะมาตลอดอยู่ส่วนมากเขาจะมาถ่ายรูป แล้วก็กลับอย่างเงี้ยครับ มากินข้าวครับ กินพร้อมกันเลยครับผม ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเดินทางไปที่ ตัวอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผมเพื่อที่จะไปงานแต่งของพี่นะครับผม และหลังจากนี้นะครับหลังจากไปงานแต่งเสร็จแล้วก็จะเดินทางนะครับผม ไปยังจังหวัดลพบุรีครับแต่ก่อนจะถึงจังหวัดลพบุรีก็อาจจะแวะหลายสถานที่อยู่นะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
อร่อยไหมคุณ
อร่อยครับ
<chuckles>
ปลาร้าบอง อร่อย
บรรยากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ อื้อฮือ
อากาศดีนะครับผมไม่หนาวไม่ร้อนอากาศดีมากนะอยู่ได้ทั้งวันนะ2 วันเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็น่าเสียดายอยู่เรายัง ไปไม่ทั่วอำเภอภูผาม่านเลยเนาะ <laughs> ยังมีอีกหลายสถานที่นะที่น่าไป ส่วนดอกไม้ยังไม่ได้ไปนะ2 วันเนาะ
ใช่สวนดอกไม้ก็ยังไม่ได้ไปค่ะ อำเภอภูผาม่านนี่น่าเที่ยวมากเลยนะคะ
ใช่ครับผม
แบบเป็นมีภูเขาหินปูนมีน้ำมีอะไรอย่างเงี้ยครบหมดเลยค่ะ
ใช่
แล้วก็ภูเขาแต่ละลูกนี้คือสวยมากค่ะ แล้วก็มีสถานที่ที่เปิดใหม่เยอะมากเลยค่ะแต่พวกเราก็ยังไม่ได้ไปเหมือนกันเนาะ
ก็ใครมาเที่ยวโซนนี้นะครับ ไม่มีที่พักก็ มาจอด กางเต็นท์นะครับ จอดนอนได้ที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับ
วิวดีมากค่ะ
วิวดีมาก
บรรยากาศดีค่ะ
ขับไปอีกนิดนึงก็จะถึงอำเภอภูกระดึงแล้วนะสาวพัน
โอ้โหใกล้ๆกันเลยเนาะ
ใช่ หลังจากที่กินข้าวเสร็จนะครับผมเราก็ จะพาเดินชมนะบริเวณรอบๆเนาะสาวพันเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้นะครับผมจะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับผมก็เข้ามาติดต่อสอบถามตรงนี้ได้นะครับ รีวิวสวยนะ ครับส่วน
วิวสวยมากเลยค่ะ
ก็คือส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาก็จะมาถ่ายรูปตรงนั้นสาวพันเห็นไหม
อืมอุทยานแห่งชาติภูผาม่าน
ตรงป้าย ครับตรงป้ายที่เขียนว่าอุทยานแห่งชาติภูผาม่านนะครับผม นี่เพราะว่าจะมองเห็นภูเขาข้างหลังชัดเจนมากนะครับ โอ้โห โอ้สวยจริงๆเนาะสาวพันเนาะ
สวยค่ะ
คือเห็นมุมกว้างเลยครับ
โอ้คุณถ้าเราเอาโต๊ะมานั่งตรงนี้ก็โอเคเลยนะนี่
เนาะ ตรงนี้คือแบบร่มรื่นมากนะครับนี่ไงเขาก็มีโต๊ะให้สาวพัน
ใช่ค่ะ
ร่มรื่นเลยครับตรงเนี้ยอยู่ได้ทั้งวัน <laughs> สาวพันไปดูฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นจะเป็นร้านค้าสวัสดิการนะครับ
อืม
อุ้ยเขาปลูกต้นไม้สวยนะ นี่ตรงนี้มีดอกไม้นะครับ ดอกไม้ เมืองหนาว นี่อุ้ยสวยมากครับ ดอกเนี่ยอยู่บ้านผมก็มีนะครับมันจะออกดอกเฉพาะช่วงฤดูหนาวนะครับผม เป็นดอกสีแดงๆนี่ครับ สวยงามครับผม ไปชมวิวตรงนี้ครับสาวพันธุ์
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้าสวัสดิการนะครับ เฮ้ยสาวพันธุ์กินไอติมหน่อยสิ นี่ มีไอติมนะครับผม
เอาอันไหนคุณทุเรียนก็มีนะ
โอ้โห
<laughs>
ก็เป็นยังไงบ้างครับผมกับการมากางเต็นท์นะครับผมที่อุทยานแห่งชาติภูผาม่านครับ ก็ถ้าใครมาที่ อุทยานแห่งชาติภูผาม่านเนาะอยากจะชมถ้ำนะผมอยู่จุดนี้ก็จะมีถ้ำพญานาคราชนะครับผม ก็เป็นถ้ำที่สวยมากๆนะครับ แต่ต้องให้เจ้าหน้าที่พาไปนะครับผม ผมก็เคยไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ สวยจริงๆนะครับสวยมากเนาะ นะครับ ถ้ำพญานาคราชถ้ำเกล็ดแก้วถ้ำภูตลอดถ้ำไรแท้โอ้ มีหลายถ้ำครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พวกเราสองคนนะก็ขอตัวลาไปก่อนนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะผม เดี๋ยวก็จะเดินทางไปที่ ตัวเมืองขอนแก่นนะครับผมไปร่วมงานแต่งก่อน ค่อยออกเดินทางไปลพบุรีกันครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ